ขอวีซ่าในดูไบเนี่ยมันผ่านง่ายจริงหรือเปล่า ไม่ต้องมีแม้กระทั่ง จี ที อี statement เหมือนประเทศออสเตรเลีย มันไม่ต้องโชว์ statement เป็นล้านๆเหมือนประเทศอื่นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับเอิร์ธอีกแล้วนะคะ กับ Dubai Study ค่ะ วันนี้เอิร์ธมีหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้มาก ก็คือขอวีซ่าในดูไบเนี่ยมันผ่านง่ายจริงหรือเปล่า ทำไมหลายๆคนนะคะถึงบอกว่ามันง่ายกว่าขอวีซ่าไปออสเตรเลีย ขอวีซ่าไปประเทศอังกฤษหรือแคนาดา วันนี้นะคะเอิร์ธจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลย แถมยังจะบอกเคล็ดลับด้วยว่าทำยังไงให้วีซ่าผ่านง่ายขึ้น อย่างแรกเลยนะคะวีซ่าในดูไบเนี่ยยืดหยุ่นกว่าประเทศอื่นมากค่ะ ไม่ต้องมีผล ไอ เอล ก็ขอวีซ่าได้ค่ะ ถ้ามาเรียนภาษานะคะ บอกเลยว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะขอใช้ ไอ เอล แล้วก็เอกสารเนี่ยแน่นมากๆ แต่ที่ดูไบเนี่ยค่ะไม่ต้องมีแม้กระทั่ง จี ที อี statement เหมือนประเทศออสเตรเลีย แล้วเอกสารมันต้องใช้อะไรบ้างล่ะ มันก็จะมีแค่พาสปอร์ตค่ะ ใบตอบรับจากโรงเรียน รูปถ่าย แล้วก็ค่าสมัคร period อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือมันไม่ต้องโชว์ statement เป็นล้านๆเหมือนประเทศอื่นค่ะ เช่นประเทศออสเตรเลียนะคะ บางทีเนี่ยต้องโชว์เงินเป็นล้านเลย แถมยังต้องพิสูจน์ที่มาด้วยว่าเงินของคุณมาจากไหน แต่ที่ดูไบเนี่ยคุณจ่ายแค่ค่าเรียนล่วงหน้าค่ะ แล้วโรงเรียนเนี่ยก็จะออกวีซ่าให้เลย ง่ายเร็วไม่เครียด วีซ่าประเทศอื่นนะคะ มักจะโดนปฏิเสธเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะคะเอจะมาเล่าให้ฟังก็คือ หนึ่ง จี ที อี ไม่ชัดเจน อย่างที่สองก็คืออายุเยอะเกินไปหรือเรียนไปเนี่ยไม่สัมพันธ์กับประวัติในชีวิตที่ผ่านมาของเราเนาะ หรืออาจจะเป็นเงินไม่พอนะคะ หรือไม่มีหลักฐานว่าเงินเนี่ยมายังไงมาจากไหน แต่ในดูไบเนี่ยระบบง่ายกว่านั้นเยอะค่ะ เน้นแค่หลักฐานพื้นฐานแล้วก็จ่ายค่าเรียนให้เรียบร้อยเท่านั้นก็พอแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้วีซ่าเนี่ยง่าย เพราะว่าประเทศดูไบเนี่ยเขากำลังจะเปิดรับนักเรียนต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ประเทศนี้นะคะอยากจะเป็น education hub ค่ะของโลกเลย มีโรงเรียนเอกชนมากมาย มหาวิทยาลัยดังๆมากมายเลยนะคะ มาเปิดที่นี่เพียบ รัฐบาลนะคะจะส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ international มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะเขาก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยมา เขาไม่ได้จะกีดกันอะไรเลย ถ้ามาแบบสมัครเองนะคะ บางทีก็อาจจะงงๆเนาะว่าเอกสารเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง แต่ถ้ามากับ Dubai Study นะคะ เราช่วยคุณครบทุกอย่าง เราช่วยอะไรบ้าง เราเลือกโรงเรียนให้ค่ะ เราจะปรึกษากันดูว่าคุณชอบแบบไหนอะไรยังไง แล้วเราก็จะตกลงว่า เอ้ย อันนี้ดีกับคุณนะ นู่นนี่นั่น เราจัดการเอกสารให้ค่ะ ส่งใบสมัครติดต่อโรงเรียน เช็คสถานะวีซ่าให้ ครบ จบทีเดียว และบอกเลยนะคะว่าบางคนเนี่ยวีซ่าผ่านใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นแพ็กเกจของเรานะคะยังรวมที่พักด้วยนะ ให้ไปถึงประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์แรกเลย แล้วแต่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีทีมงานเนี่ยช่วยเหลือหลังจากเดินทางมาถึงที่ด้วยไม่ทิ้งกันแน่นอน เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือเหตุผลว่าทำไมวีซ่าในดูไบเนี่ยถึงของง่ายมากของง่ายกว่าประเทศอื่นๆเยอะเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะมาเรียนต่อต่างประเทศนะคะ แต่กลัวจะโดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยลองดูไบก่อนเลย ง่ายกว่าเร็วกว่า โอกาสเยอะกว่า นักเรียนทำงานได้ไม่จำกัดเวลาด้วยนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำวีซ่าหรือการใช้ชีวิตอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับดูไบคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมีทีมงานมาคอยตอบให้นะคะ หรืออยากจะให้เราช่วยทักหาดูไบ Study ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ขึ้นไลน์อะไรไว้ให้ เอาละค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย.